ออฟฟิศ จะให้กูทำอาหารให้กินนะใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จัดให้เดี๋ยวอึ่งแสบจัดให้แต่พอเขากินไปนะ ผมบอกได้เลยว่า นั่งหอนทั้งคืน <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับกินดีหนีเที่ยวครับอึ่งแสบช่วงนี้ก็เหงา ไม่รู้จะทำอะไรดีครับคิดอะไรก็คิดไม่ออกจะไปแกล้งใครเขาก็ระแวงหมดแล้วช่วงนี้ โหหมาเมื่อเช้าก็ปล่อยไม่ได้เลยแม่งจะกัดอย่างเดียวเลยเก็บกวาดหญ้าก็โอ้ยใบไม้ฝนตกขนาดนี้กิ่งไม้แม่งร่วงมาโอ้ยวุ่นวายหมดเหนื่อย พรวนดินแต่เช้าเลยเมื่อเช้า มันร้อนอากาศ ส่งสิวขึ้นหมดแล้วเนี่ย ฮะ
ดูไลน์เปล่า
มีอะไรวะ มีอะไรวะ
เขาสั่งให้มึงทำอาหารอะไรอ่ะ สวัสดีครับผมผู้กองมอสนะครับกินดีหนีเที่ยวครับอึ่งแสบแดนสยามนะครับ
อ่ะไปเล่นไอ้สัตว์รูปเหมือนหัวหมาอะไรไอ้ส้นตีน
แต่จะตบร่วงเปเลยเนี่ย
เนี่ย
มึงดูไลน์ยังเขาส่งมาน่ะ พี่ไก่เขาส่งไลน์มาให้อ่ะให้ไปทำอาหารให้พนักงานกินอ่ะ
วันนี้อึ่งทำพนักงาน ทำอาหารให้พนักงาน ด้วยนะครับ เข้าทางกูเลย กูกำลังคิดออกอยู่
มึงไปทำอะไรวะ
มันมีไก่ โนล่าอะไรสักอย่างอะ
ไก่อะไรนะ
ไก่โมโตโบล่าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
มีไก่โมโตโบล่า
ไม่รู้มันชื่ออะไร
ไก่ อะไรมึงไก่โมโตโบล่า
ไอ้เหี้ยเขาทำมาแบบสำเร็จรูปเลยคือแบบเนื้อแม่งโคตรน่ากินเลยแหละคือแบบใครเห็นก็อยากกินอ่ะกูพูดว่างั้นเนี่ย
ฮะ ไก่อะไรมึงวะ
ไอ้สัตว์มึงนี่มึงพวกมึงเขาบอกแล้วโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว
ไปทางไหน
ไม่รู้ดาวอังคารแล้วมั้ง
<laughs> ไหนไปเอามาดูดิ อย่ามามั่วซั่วตัวเหลงนายอึง ไปเอามาดูดิ
เมนูเด็ดเลยกูบอกเลย แจ็คแบ่งจูนกินบ้างดิโอ้โห นี่ เนื้อที่ผมบอกเนื้อไก่มาโตโมล่า สำหรับสุนัข นะเพื่อนๆผมบอกตามตรงอะ เนื้อไม่น่ากินกว่ากับข้าวคนอีกอะจริงดู ถ้าทอดไปอะไม่มีใครจับได้แล้วว่าเป็นเนื้ออะไร <laughs> คอยดู ออฟฟิศ จะให้กูทำอาหารให้กินนะใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จัดให้เดี๋ยวอึ่งแสบจัดให้แต่มันน่ากินจริงๆ โหเป็นผมนี่ผมอยากเป็นหมาแทนนะเดี๋ยวนี้ เริ่มอิจฉาน้องหมาแล้ว ถ้าเจอนี่ไปนี่ยิ่งเหมือนเลยอาหารคนนี่สู้ไม่ได้จริง มาดูครับวันนี้จะมีคนมากินของเราไหม แทนแทนแท ยังไง
อะไรอ่ะ
เนื้อไก่โมโตโมล่า
เฮ้ย
เฮ้ยน่ากินจริงเพื่อน นี่กูบอก
มีด้วยอะไรอ่ะเนื้อไก่โมโตโมล่าอะไรเนี่ย
เนี่ยมึงก็ไม่รู้จักไอสัตว์นี่สมัยไหนแล้วมึงมัวปั่นจักรยานอยู่นั่นแหละ
ไม่เห็นมีฉลากมียี่ห้ออะไรสัตว์ของดีป่ะเนี่ย
ของดีกูกินหอมไหม
เออแต่ไม่หอมใช้ได้ แพ็คละเท่าไหร่วะเนี่ย
200 กว่าบาทมั้ง
แม่งแพงเท่าปะ
แพงดี
มึงจะทอดเลยเหรอหรือมึงจะทำไงก่อน
ทอดนี่ครับเราได้เนื้อไก่โมโตโมล่ามาแล้วเราจะมึงอย่าหัวเราะดิ
เนื้อไก่โมโตโมล่าไอ้
เนื้อไก่โมโตโมล่านะครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมของมาหมักสักหน่อยครับผมมันก็ได้แบบหอมชื่นใจ
ไป รีบไปรีบมา โอ้แต่แบงหอมมาเรื่องเหมือนกันนะ ไปครับเดี๋ยวไปชมตอนทำกันเลยครับผม
ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเสร็จเป็นเรียบร้อยครับผม
ทำไงทีเนี้ย
ทีนี้เราก็หมักไม่ต้องเยอะนะเนื้อมันแพงไอ้เหี้ยกินหน่อยเดียวพอเอาใส่ไม่หน่อย
พอเปล่า
นี่ดูเพื่อนๆดู
คนงานเยอะนะไอ้ยิง
มันก็ของมันแพงไอ้เหี้ยมึงจะไปกิน
เออแพงมึงก็ไม่ได้ซื้อหรอกกูรู้อยู่ มึงก็ไปขโมยมาเหมือนกันเลยยิง
เฮ้ยเอาอีกสักหน่อยนึง มันก็จะได้ดูน่ากินหน่อยหามึงไปทอดไว้หน่อย
อ้าวแล้วเมื่อกี้มึงบอกของมันแพงนะก็หลังมือไปนี่
มึงก็แหนมึงก็จะตุนหมาไอ้เหี้ย
แหม พอกูจะใส่ก็บอกของมันแพง หายพอ เสียของ
แซ่บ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 หลายเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับผมนัวบอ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  จวดอย่างเดียวครับ นี่ครับเราต้องตั้งน้ำมันให้มัน มีความร้อนถึง50 องศาก่อน มึงเนี่ยเวลาเขาทำเก็บความสะอาดมึงก็ไปทำ โรงงานเขาลงเขาโลกกันหมด
เออมึงไม่เคยทำหรอกยิงไม่ต้องพูดอยู่เฉย
จะให้กูมีบทบาทมั่ง
เออไม่ต้องมีหรอก
ไอ้เหี้ยเข้าช่องกูทีให้กูไปตัดผงตัดเพมึงกูยังไปทำดีๆเลยนะมึงมาเข้าตอนช่วงกูมึงต้องเคารพกฎของกูหน่อย ฟังเสียงน้ำมันนะเพื่อนๆ
เออเอาดีๆนะ ใส่ไปทั้งจานเลยเปล่า
มันน่าจะอร่อยมึงก็พูดไปทั่ว ไม่ต้องพูด
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกไอ้สัตว์
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ต้องแดกดิ
เอายังอ่ะ
เอาดิ
ลงเลยเหรอ
ค่อยๆพลิกเอาแล้วมันจะไหม้ดูครับเนื้อไก่โมโตโมล่า โอ้ยพอได้แล้ว
เฮ้ยกินแม่งหอมมาเอง
เนี่ยจมูกมึงอะเพี้ยนมันจะเป็นหอมได้ไงเนื้อไก่โมโตโมล่า
อ๋อมันไม่ให้หัวหอม
ไอ้สัตว์ ไม่ใช่หอม
โอ้กูขอโทษ
เนี่ยมึงอะโง่จริงๆ อาหารชั้นเลิศครับของภัตตาคาร
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปล้างจานก่อนนะ
โอ้โหเพื่อนๆโอ้แม่เจ้าจะเสร็จแล้วด้วยดู แต่พอเขากินไปนะ ผมบอกได้เลยว่า นั่งหอนทั้งคืน
เออเมื่อกี้อะไรหอนๆวะ
อะไรไม่มี
สัตว์ได้ยินอะไรหอน
ก็ดูไงหมากูเดินแต่เช้าเลยหมามันเลยมันหอน
อ๋อ เหรอ
เนื้อไก่โมโตโมล่าก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย มึงนี่ก็พูดไปทั่วใช้ศัพท์แบบโอ้ยไอ้มัดไอ้เหี้ย
บอกได้สัตว์อยู่นิ่งๆมากปากอ่ะ แหม ทำตัว แต่ละวันเนี่ยเอา
ไม่เอางั้นหน้าพังเลยนะไอ้สัตว์
ไปพร้อมเสิร์ฟเอง จะไปให้ใครทานอ่ะแล้วแต่มึงเลยนะเขาสั่งมา จะไปให้ใครกินอ่ะ
เดี๋ยวดูครับวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
แล้วแต่เพื่อนเลย
เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ยเอาสักชิ้นไหม เอา
ไปอยู่ที่ไอ้มาฟิวเปิดกว่าไทย โอเค
โอเค
มันบอกว่ามึงอ่ะเดินไปเปลี่ยนแถวนี้หลายวันแล้วอย่าเป็นคนตีนกูนะโอเคบอกเอง
พี่น้อยแค่อีกนิดเดียวซะ
ปากกาบ้าน
บ้า
ปากกาบ้าน
สวัสดีครับพี่ โอ้ยเขาให้ออฟฟิศเขาให้มาขอโทษขอโพยอีกแล้ว
เอาอะไรมาอีกเอาอะไรมาอีกเนี่ย
เนื้อไก่โมโตโมล่า
เอาดีๆนะ ไอ้เรื่องฝรั่งไม่เคลียร์เลยนะ
เนื้อไก่โมโตโมล่ามากิน เคยได้ยินเปล่าเนื้อไก่โมโตโมล่า นี่อันนี้ของกินจริง ให้มันอร่อยจริง
ฝรั่งยังไม่เคลียร์เลยนะเราอ่ะ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ได้
แต่แม่งหอม
อร่อยจริง
เป็นไก่
เนื้อไก่โมโตโมล่าก็บอก เคยได้ยินเปล่าเคยกินเปล่า ไก่จริง
จะ เริ่มระแวง เริ่มระแวง
อร่อยอร่อย
พอเอาของดีมาให้กินก็เริ่มระแวงกันแล้วทีเนี้ย
เนี่ยที่เนี้ยมันจะเป็นเรื่องของลาปากโอทีเนี้ย
พอโดนของปลอมนี่ซัดเอาซัดเอาเลย
เฮ้ยอร่อยจริงมันไหม
ไม่ใช่มันเนื้อไก่ไม่เหรอ
เนื้อไก่
หอมหอมไหม
เนี่ยก็บอกเป็นเนื้อไก่ไม่ได้เป็นหอมเป็นมันอะไรกันวะ
ไม่ต้องพูด แดกเข้าไป พูดมาก
เอ๊ะเดี๋ยวต้องผู้ช่วยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ไอ้แต่ของมันแพงมึงก็แบ่งเขาชิมหลายๆคนดิ
กูทำร้อนมาให้เลย
เอาดีๆเลย
จริง ทำไหมแกมเหล้าเนาะ
โอ้สุดยอดเลยของดีทำมาเรื่อยๆอร่อย
อร่อยอย่างนี้ผ่าน
ผ่าน
แต่คลิปที่แล้วไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอ่ะทำอะไรไว้อ่ะ ไม่ผ่าน
ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยทำอะไร
อะไรอีกอ่ะ
เนื้อไก่โมโตโมล่าครับผม
โอ้
จริงกรอบจริง อร่อยไหมอร่อยไหม แหม ผมบอกแล้วนัวพี่บิ๊ก
โอ้ยเนื้ออะไร
เนื้อไก่โมโตโมล่าพี่เคยรู้จักเปล่าพี่รู้จักเปล่า
เนื้ออะไรนะ
เนื้อไก่โมโต
อันนี้เหม็นเนื้อหรือเหม็นปากพี่เอาดิ
เฮ้ยลูกพี่สวัสดีครับผม ลงมาดีๆหน่อยลงมาดีๆหน่อย
โอ้พี่ลง โอ้ย
นี่แล้วจะบอกไม่ได้กินแล้วบอกพูดท่านผู้ชมไปด้วยนะว่าอร่อยไม่อร่อย ร้อน ร้อนอะไรฮะ
ร้อน
อ๋อร้อนก็กูเพิ่งทอดมาอันนี้กูทำสุดฝีมือ นุ่มไหมแม่งหวานไหม
อร่อยอยู่ หวานอยู่พี่
เอาขึ้นนะ เอาปีปัญหาฟ้าแล้ว คุณจะได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ ชิมเนื้อไก่โมโตโมล่าให้หน่อยดิ ไม่กินจริงอ่ะ มันทำร้ายจิตใจกันนะวะ
พี่กินเถอะ ฝรั่งยังฮิตอยู่เลยอ่ะมาโมโตโรล่าอีกแล้ว
เฮ้ยวันนี้ทำมาสุดฝีมือเลย อะไรวะ ทำไม
เขาบอกยังไม่เคลียร์เลยเรื่องฝรั่งแล้วอ่ะ
ฝรั่งอ่ะ
ชิมให้หน่อยชิมให้หน่อย เนื้อไก่จริงๆ
ไม่เชื่อคุณแล้วคุณหลอก
นี่ไงเนื้อไก่
เอาเนื้อไก่กินให้ดูดิ
ไป จะกินจ้ะ
แม่งเด็กยังไม่กินเลยกูมีแกล้งใครอยู่วะเนี่ย พี่ไก่ครับ กินเนื้อไก่โมโตโมล่าไหมครับ กินเนื้อไก่โมโตโมล่าไหมครับ ไม่กินกูไม่ไว้ใจมึง เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว <laughs> มียามอยู่นี่หว่า ยาม ไม่มีรอบนี้ไม่มีจริง เปิดเถอะเปิดเถอะ เอาเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง เนื้อไก่โมโตโมล่าเอาจริงกินได้กินได้กินได้จริง
ไก่เหรอ เอาอีกแล้ว
ใช่ป่ะ
เอาจริงหอม
ไก่หรืออะไร
ไก่
ข้าวเหนียวนะ
สุดยอดผมบอกแล้วคุย กินกับข้าวเหนียวแม่งโคตรอร่อย กินไก่โมโตโมล่าเหมือนขึ้นสวรรค์เลย
ก็อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยแหน่ผมทำอะไรมาก็อร่อยอร่อยหมดแล้วกลัวกัน
โอเคครับพอแล้วพี่ขอบคุณครับ
เจอหอนเมื่อกี้ยามสะดุ้งเลย เอเตอร์ฟอกเกอร์
อะไรนะอะไรนะอะไรนะเกอร์อะไรนะ
เอเตอร์ฟอกเกอร์
เอเตอร์ฟอกเกอร์ เรียกยากที่หมาย มันใส่ชีสมาเปล่าเนี่ย
ไม่ใส่ แหม
ใส่ชีสไม่ไหวแล้ว
อร่อยมาก
ไปไหม ก็บอกแล้วไก่โมโตโมล่าพี่อันนี้ก็ทำมาใหม่ใครชอบคลิปนี้ครับไก่โมโตโมล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมกินดีหนีเที่ยวฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับอย่าลืม ไปดิ ข้าวผมอ่ะ มาข้าวอ่ะ